เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู ป้าอุโนฮนะที่เก่งที่สุดในแต่ละสีนะฮะ ก็ไปดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะ ก็เริ่มต้นกันที่ตัวที่ 1 หรือว่าสีเขียวนั่นเอง ตัวที่เก่งที่สุดในสีเขียวก็คือป้าอุโนฮนะตัวนี้ครับเป็นร่างนิยายครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ดาบเขาจะคล้ายๆบางไคอยู่นะ แล้วก็ หน้าตาเขาจะเข้มๆเหมือนตอนนิยายบางไคเลยใช่ไหมฮะ จะหน้าตาไม่เหมือนตอนร่างปกตินะ ก็เป็นตัวโหดตัวหนึ่งเลย ตัวนี้ก็ สังกัด ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ รู้สึกว่าทุกตัวของป้าจะเป็นยมทูตหัวหน้าหน่วยหมดเลยนะ สังหารฮอนโดครับ สาย SP 852 เลย แล้วก็มีลิงก์ ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรง 12% นะฮะ สำหรับป้าตัวนี้ทางด้าน Ability ก็ไม่น้อยหน้านะ มีของดีเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกัน ทำไมถึงถูกจัดว่าแรงนะ การโจมตีทั้งหมดเป็นการโจมตีใกล้แต่ว่ามีอ่อนแรงกับลูกกินครับ แล้วก็ถ้า 3 คือชาร์จได้แถมยังเป็นฮิลอีกต่างหากนะฮะ skill passive ครับ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มครับ ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรงทั้งหมด 6% แล้วก็มีฮิลมูฮิลทีมนะฮะ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1ครับ ไปดูทางด้านของ ability นะฮะ ability เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติทั้งหมด 20% เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20% เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรง 12% เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 20% เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% แล้วก็เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก 2
เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาทีครับ ลดค่าป้องกันแล้วก็ทะลุกาดสีแดง ability ที่ทำให้เล่นสะดวกสบายนะสำหรับ ทะลุกาดถ้าโจมตีสีแดง ก็เดี๋ยวมาดูสีต่อไปกันครับ สีต่อไปก็คือสีม่วงครับ ป้าอุโนฮนะที่เก่งที่สุดในสีม่วงก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ดาบนะ แล้วก็ไม่ได้พกดาบมาด้วยนะสำหรับตัวนี้ จะเห็นได้ว่าไม่มีดาบติดตัวมาเลย แกใช้เป็นวิถีมารอย่างเดียวนะฮะ ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับตัวนี้สังหารมนุษย์ผู้สังหารดีอยู่นะ ผู้สังหารหายากครับ สาย SP 798 เลยครับ แล้วก็ลิงก์ที่ดี ลิงก์ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรง 14% ลิงก์ดีมากครับ การโจมตีทั้งหมดเป็นการโจมตีไกลไม่มีติดสถานะอะไรนะฮะ ทางด้านของ ability ก็เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 40 เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 40 เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 60 โอ้ถ้าไม่ตายโอเคอยู่ ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรง 14% ครับ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก 1 จำนวนหลบฉุกเฉินบวก 1 แล้วก็ยกเลิกการศัตรู อันนี้อาจจะไม่ค่อยว้าวนะ แต่สีเขียวมันก็เก่งจริง ก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตตัวใหม่ๆนะฮะ ทางด้านสีม่วงนี้ก็พอเล่นได้อยู่ไม่ได้แย่ไปเดี๋ยวไปดูกันที่สีต่อไปครับ สีต่อไปคือสีแดงครับ อันดับหนึ่งของสีแดงก็คือป้าอุโนฮนะตัวนี้นะฮะที่ปลดปล่อยชิคายแล้ว ก็มีไอตัวอะไรสักอย่างเนี่ยออกมาด้วย คล้ายๆปลากระเบนเลยนะ รูปลักษณ์คล้ายๆปลากระเบนอยู่มีตาเดียวครับ แล้วก็เป็นตัวที่เหมือนกับป้าอุโนฮนะตัวแรกเลยตัวนี้นะจะคล้ายๆกัน ถือดาบมาแต่ไม่ใช้ดาบอีกแล้ว ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สังหารเอสปาด้าครับสาย SP 843 ครับ SP เอาเรื่องอยู่ แล้วก็ลิงก์ลดคุณทำท่าโจมตีแรง 12% ลิงก์ถือว่าธรรมดาครับ ทุกการโจมตีเป็นการโจมตีไกลติดช็อตครับ ส่วน ulti เป็นแบบ heal ด้วย skill passive ครับ บล็อกการหลบหลีกของตัวละครทุกสังกัดครับ นั่นก็คือบล็อกการหลบหลีกของทุกตัวเลย อันนี้เล่นได้สะดวกสบายครับ ดีมาก แล้วก็ไม่ติดอ่อนแรง 100%ครับ ยกเลิกการศัตรูถือว่าแจ๋วครับ ตัวถ้าดีๆนะ ถ้าต้องมียกเลิกการศัตรูแล้วก็บล็อกการหลบหลีกอันนี้ถือว่าแจ๋วมาก ทางด้านของ ability ครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20%เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 40%เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40%ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรง 12% เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก1ครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที เพิ่มคุณสมบัติถ้าโจมตีสีน้ำเงินครับ 10%เมื่อลงแบบกิลเพิ่มเป็น 30%ไปเลย มีลดค่าป้องกันครับ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1ยกเว้นเนื้อหาบางส่วนครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30%เมื่อลงแบบกิลทั้งหมด 50% ก็คือมองเผินๆอาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ability มีเยอะมาก แล้วก็เมื่อลงดันกิลคือโหดครับ โหดเลย เป็นตัวโหดตัวหนึ่งเลย โอเค ตัวนี้จึงเป็นตัวที่เก่งที่สุดในสีแดงนะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านสีต่อไปกัน มาดูทางด้านสีฟ้าครับ ตัวที่เป็นอันดับหนึ่งของสีฟ้าเลยก็คือป้าอุโนฮนะตัวนี้ครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย แรงแบบสุดๆ โหดแบบสุดๆครับ ตัวนี้หลายคนน่าจะรู้สรรพคุณดี แรงจริง แรงเกิน แรงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้มั้งเนี่ยตัวเนี้ย ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สาย SP 876 แล้วก็ Critical 384 ครับ มี 2 ลิงก์เลย ลิงก์ความเสียหายแรง 20 แล้วก็ลดคุณธรรมแรง 12 ครับ ทุกการโจมตีเป็นการโจมตีใกล้มีอ่อนแรง ถ้า 3 วางบ่อทางด้านของถ้าไม่ตายก็มีโอกาสติดเดทหรือว่าตายทันทีได้เลย skill passive ครับ ลบฉุกเฉินบวก 2 พุ่งได้ดี ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูมัคคาฟิล 20%ช่วยทีมได้ด้วย เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มลดคุณไทม์ถ้าโจมตีแรง 6% skill ก็รีเร็วอีกต่างหากเมื่อเลือดเต็มนะฮะ Ability ครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20% เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% เฉพาะเมื่อพลังกายเต็ม ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 20% ลดเวลาสถานะผิดปกติทั้งหมด 100% หรือว่าไม่ติดสถานะอะไรเลย แล้วก็ Ability พิเศษครับ สะสมแต้มเมื่อฆ่าศัตรูครับ ศัตรู1ตัวได้รับ damage 2% ครับ สะสมได้ถึง 100 ตัวหรือว่า 200% เลย เหมือนมีฮิตแรงบวก 2 ในตัวเลย ก็คือถือว่าแรงโคตรๆนะฮะ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% กว้างครับ ฮิตแรงบวก 2 ติดสถานะบวก 5 วิครับ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินครับ พุ่งได้ดีครับ super armor ครับ ไม่ล้มไม่ชะงักครับ ไม่กระตุกอะไรทั้งนั้นทะลุกาดถ้าโจมตีสีแดงครับ ไม่สนกฎกติกาของสีแดง พลังกดดันวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ ตัวนี้เน้นแรงเลย แล้วก็มียกเลิกการ์ดมีอะไรมาให้ด้วยนะ อันนี้คือแจ๋วสุดๆเลย อันดับหนึ่งของสีฟ้า แล้วก็อันดับหนึ่งของป้าด้วยฮะ ไปดูสีสุดท้ายกันครับ
一つくらいはあるものでしょう。
สีส้มนะครับ อันดับหนึ่งของสีส้มก็จะเป็นป้าอุโนฮนะตัวนี้นั่นเอง ก็ไม่ได้ดูดีพิเศษอะไรมากมายนะ แต่เป็นตัวที่ใหม่สุดฮะ แล้วก็ ability ก็อาจจะแพ้ตัวกับบางตัว แต่ว่าการ skill การเล่นอะไรต่างๆ เขาดูดีกว่าเยอะฮะ ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สังหารยมทูต ลิงก์ลด cool time แรง 12 ใส่ SP 794 ครับ ทุกการโจมตีเป็นการโจมตีไกลติดแข็งทั้งหมด ยกเว้นถ้าโจมตีปกติติดช็อตนะฮะ Ability ครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20 แรง 20 ไม้ตาย 40 ครับ ลด cool time แรง 12% ครับ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% ครับ อันนี้ตีกว้าง เพิ่มฮิตแรงบวก 1 ติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที หลบฉุกเฉินบวก 1 แล้วก็ยกเลิกการศัตรู ก็เหมือนกับ ability พื้นฐานที่หลาย ๆ ตัวมีทั่ว ๆ ไปนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งของสีส้มนะฮะ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของป้าอุโนฮนะที่ถูกจัดอันดับในแต่ละสีในวันนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ